สวัสดีครับ บ้านมุงพระเครื่องนะครับ วันนี้เรามาพบเจอกันใน อี พี ที่สามสองหนึ่งนะครับ มีพระสวยๆ ยี่สิบสอง รายการนะครับ วันนี้ ยี่สิบ รายการนั้นเป็นรายการธรรมดานะครับ สองร้อย ส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางกับอีกสองรายการพิเศษนะครับ วันนี้มีรายการพิเศษสองรายการนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ กับ อี พี ที่สามสองหนึ่งนะครับ ผมจะลงคลิปทุกวันนะครับ ตีสี่ถึงตีห้าคลิปเช้า บ่ายสองถึงบ่ายสามคลิปรอบบ่ายนะครับ นี่นะครับ รายการที่หนึ่ง เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยนะครับนี่ รายการที่หนึ่งนะครับ รายการที่สอง ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ เนื้อหาเก่าๆเลยนะครับนี่ หลังเป็นแบบนี้เลยนะ ขอรูปเพิ่มเติมได้นะครับ รายการที่สามก็เป็นพระสมเด็จนะครับนี่ เนื้อจัดมากเลยนะครับนี่ พิมพ์บางๆเลยนะครับ รายการที่สามนะครับ รายการที่สี่ก็เป็นพระสมเด็จนะครับ แต่อันนี้เป็นพิมพ์เขาเรียกสมเด็จขาโต๊ะนะครับ เป็นพิมพ์สมเด็จขาโต๊ะนะครับ ก็จะมีสองหลวงพ่อนะครับ ขาโต๊ะนี่จะเป็นหลวงพ่อโชติพุทธโนกับหลวงปู่โตวัดประดู่ชิมพีนะครับ แต่อันนี้ผมไม่ทราบว่าเป็นหลวงพ่ออะไรนะ แต่พิมพ์นี้เขามีอยู่สอง สองหลวงพ่อนะครับ รายการที่ห้า เป็นพระหินแกะนะครับ เป็นพระพุทธนะครับ เป็นหินหรือเป็นหยกนี่ผมไม่รู้นะครับ เย็นอยู่นะครับ เย็นอยู่นะครับ รายการที่ห้านะครับ รายการที่หก เป็นพระตัดนะครับ พิมพ์ทรงแปลกดีนะครับ เป็นพระตัดเก้านะครับ ไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ เป็นพระเนื้อดินเผานะครับ เป็นพระกุนะครับ รายการที่หกนะครับ รายการที่เจ็ด เป็นพระรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะครับนี่อยู่ในกรอบสเตนเลสเลยนะครับนี่ปีอะไรออกยังไงนี่ผมไม่ทราบเลยนะครับ ได้มายังไงผมไลฟ์ไปอย่างนั้นเลยนะ รายการที่เจ็ดครับ รายการที่แปด เป็นพระซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอพิมพ์ขนมเปี๊ยะนะครับนี่ ด้านหลังเป็นก้นหอยนะครับนี่เป็นพระซุ้มกอนะครับ รายการที่เก้า เป็นเหรียญหล่อนะครับ เป็นเหรียญหล่อนะครับนี่ เป็นคล้ายๆเนื้อ เขาเรียกเนื้ออะไรนะ เนื้อแร่หรือว่าขี้นกเขาเป้าอะไรสักอย่างนะครับ พิมพ์คล้ายๆหลวงพ่อทาหรือหลวงพ่อทัดนะครับนี่ มีเนื้อเกินด้านหน้านะครับ แปลกดีนะครับ เอาว่าไม่รู้ที่แน่ๆนะครับ อันนี้เป็นที่ไหนแน่ เป็นคล้ายๆเนื้อขี้นกเขาเป้านะครับ จะเป็นแบบเบาๆคล้ายๆแร่อย่างเงี้ยนะครับ รายการที่เก้านะ นี่นะครับ รายการที่สิบ เป็นพระปิดตานะครับ นั่งฐานบัวห้าเม็ดไม่ทราบว่าเป็นที่ไหนนะครับ อันนี้ผมไม่ทราบนะครับ เนื้อจะออกชมพูชมพูนิดๆนะครับ รายการที่สิบนะครับ จะพิมพ์ทรงแปลกดีนะครับเนี่ยรายการที่สิบนะ รายการที่สิบเอ็ด แปลเข้าไปอีก เป็นนั่งยกสองมือต้องตีเป็นกุมารนะหรือว่าเป็นอะไรนี่ผมไม่รู้นะครับเนี่ย ด้านหลังก็น่าจะเป็น เขียนว่าคล้ายๆว่าหลวงพ่อเต๋นะครับ น่าจะเป็นกุมารหรือเป็นอะไรสักอย่างนะครับเนี่ยยกสองมือนี้นะครับ แต่ด้านหลังเขียนพอจะมองออกแววๆว่า หลวงพ่อเต๋นะครับ เป็นพระของหลวงพ่อเต๋นะครับ รายการที่สิบสองมาในเลี่ยมกรอบพลาสติกโบราณเลยนะครับเป็นพระซุ้มกอนะครับ ซุ้มกอหลวงพ่อโหน่งวัดคลองมะดันนะครับนี่ เนื้อหาเก่าๆจัดๆเลยครับอยู่ในกรอบพลาสติกนะครับเลี่ยมวินเทจมาเลยนะรายการที่สิบสอง รายการที่สิบสาม เป็นพระขุนแผนนะครับ ด้านหน้ามีเส้นเกศานะครับนี่ ด้านหลังมีเหรียญรอเก้านะครับตอกเลขสามนะ เผื่อท่านใดสนใจมีคนสั่งผมอยู่นะแต่ผมจำไม่ได้ว่าคนไหนนะครับเผื่อเจอในไลฟ์นะ นี่นะครับขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับรายการที่สิบสาม รายการที่สิบสี่ ก็เป็นพระขุนแผนหลวงปู่ทิมนะครับ เนื้อผงลงบอลทองนะครับนี่ แต่อันนี้ด้านหลังเป็นพระปิดตานะครับ นี่นะครับ เอ๊ะผมดูหลวงปู่ทิมหรือหลวงพ่อสาคร ขอโทษทีนะครับแก้ข่าวนี่เป็นหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับ ผมได้ดูนะครับเป็นหลังปิดตานะครับหลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับเพราะก็เป็นพิมพ์เดียวกับ หลวงปู่ทิมเลยเนาะแต่รู้สึกว่าจะเขียน เป็นหลวงพ่อสาครนะครับฝังพระปิดตานะครับ หลวงพ่อสาครวัดหนองกลับนะครับหมายเลขที่สิบสี่ หมายเลขที่สิบห้า เป็นพระขุนแผนอุ้มไก่นะครับนี่ เนื้อดินนะครับ ด้านหลังเป็น รูปเหมือนท่านนั่งแบบนี้น่าจะเป็นหลวงพ่อสวงนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อสวงนะครับ ขุนแผนหลวงพ่อสวงนะครับนี่รายการที่สิบห้า รายการที่สิบหก เป็นเหรียญนะครับสิบทัศนะครับ เป็นเหรียญหล่อสิบทัศหลวงพ่อเงินวัดดอนยายหอมนะครับ เคยได้มาครั้งหนึ่งนะนี้ได้มาใหม่แล้วนะครับ เป็นพิมพ์ใหญ่นะครับเป็นพิมพ์ใหญ่หมายเลขที่สิบหกนะครับ หมายเลขที่สิบเจ็ด เป็นพระคงนะครับ เป็นพระกุเนื้อดินพระคงลำพูนนะครับ พระดีภาคเหนือนะครับ พระคงลำพูนนะครับหมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับ หมายเลขที่สิบแปด เป็นเหรียญหล่อนะครับ สุนทรีวานีนะครับ เป็นพระสายวัดสุทัศน์นะถ้าพูดไม่ถูกเรียกไม่ถูกขออภัยนะครับ ว่าเป็นชื่อเขาจะเรียกยากนิดหนึ่งนะ สุนทรีวาลีอะไรสักอย่างนี้นะครับ เจ้าคุณศรีสนออกวัดสุทัศน์นะครับนี่นะครับเหรียญหล่อนะครับ ด้านหลังมีตาใบนะครับ เหรียญหล่อทองเหลืองรายการที่สิบแปด รายการที่สิบเก้า เป็นผ้าขุนแผนเคลือบนะครับเนื้อผงนะครับ เป็นผงหรือเป็นดินสีขาวนี่ผมไม่ไม่ทราบนะครับแต่รู้ว่าเป็นหลวงพ่ออั้นวัดพญาตนะครับแต่เป็นเนื้อแบบนี้นะครับ รายการที่สิบเก้านะครับ รายการที่ยี่สิบ เป็นพระปกโพเนื้อชินนะครับ ผมไม่ทราบว่าพระแบบนี้ขึ้นที่ไหนอะไรยังไงนะแต่รู้ว่าเป็นเนื้อชินนะครับ รูปทรงสวยงามนะนี่ ครบยี่สิบรายการนะครับยี่สิบรายการนี้องค์ละสองร้อยบาทส่งฟรีมีเก็บเงินปลายทางนะครับวันนี้มีรายการพิเศษสองรายการนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบเอ็ดเป็น พระหล่อนะครับ วัดไร่ขิงนะครับ เป็นพระหล่อโลหะทองเหลืองนะครับอันนี้เป็นรายการพิเศษผมเอาที่สามร้อยบาทนะครับรายการที่ยี่สิบเอ็ดนะครับ รายการที่ยี่สิบสองเขาเป็นรายการพิเศษนะครับ เป็นสิงห์หล่อนะครับ หล่อโลหะทองเหลืองนะครับเก่าๆเลยนะครับมีเนื้อโลหะนะครับ ความ ยาวของสิงห์นะครับเดี๋ยวผมดูให้นะ นี่นะครับ อยู่ที่ประมาณ นิ้วเศษๆเลยนะครับนี่ ความกว้างของฐานสิงห์นะ แต่ไม่ถึงนิ้วครึ่งนะครับตีท่านิ้วกว่าๆนะครับเป็นรายการที่ยี่สิบสองนะครับเป็นรายการพิเศษ อันนี้ผมก็เอาที่สามร้อยบาทนะครับ ครบยี่สิบสองรายการนะครับวันนี้ถ้าเกิดสนใจภาพเพิ่มเติมอะไรยังไงก็โทรหาผมได้หรือว่าไลน์หาผมได้ตลอดเวลานะครับ ส่งไม่ตรงปกส่งผิดจากที่ไลฟ์โทรหาผมได้ตลอดเวลานะ ตกหล่นหายแตกหักผมรับผิดชอบให้ครับ ขอบพระคุณมากครับ